สวัสดีครับก็กลับมาเจออีกนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับในหัวข้อเกี่ยวกับพลังงานจลน์นะครับจุดประสงค์นะครับก็คือหนึ่งอธิบายพลังงานจลน์นะครับสองทดลองและอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานจลน์นะครับครูก็จะมีเหตุการณ์ตัวอย่างนะครับให้นักเรียนได้ดูนะครับเกี่ยวกับพลังงานจลน์นะครับอันนี้คือกังหันลมนะครับคือการหมุนนะฮะ เมื่อมีกระแสลมนะฮะอันนี้ก็พายุพัดนะฮะนะ ใบไม้ต้นไม้นะฮะ กิ่งไม้ปลิวมากเลยนะครับอันนี้ก็พายุนะฮะพายุนะทอร์นาโดนะฮะ พายุที่มีความรุนแรงนะฮะสูงนะครับเกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์ยังไงอ่ะแล้วนี่ฮะรถชนนะฮะสภาพรถชนนะฮะ เกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์ยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เดี๋ยวจะให้ไปดูนะฮะการทดลองนะฮะตอนที่หนึ่งเลยก็คือมวลของวัตถุนะฮะจะมีผลต่อพลังงานจลน์อย่างไรครับไปดูกันครับ
ใช้ไม้กระดานทำเป็นพื้นเอียง โดยให้ด้านหนึ่งอยู่สูงจากพื้น ยี่สิบ เซนติเมตร วางกล่องเป้าหมายไว้ปลายพื้นเอียง ให้อยู่ห่างจากปลายพื้นเอียงเป็นระยะทาง สอง เมตร ปล่อยรถทดลองให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นเอียง ให้ชนกับกล่องเป้าหมาย จับเวลาที่รถเคลื่อนที่จากปลายล่างของพื้นเอียงจนถึงกล่องเป้าหมาย ทำการทดลองซ้ำอีกครั้ง โดยเพิ่มมวลของรถทดลอง โดยใช้แท่งเหล็ก ระยะเวลาที่รถทดลองใช้ในการเคลื่อนที่จนเข้าชนกล่องเป้าหมายทั้งสองครั้งเท่ากัน ในระยะทางที่เท่ากัน ดังนั้นอัตราเร็วของรถทดลองทั้งสองครั้งจะเท่ากัน รถทดลองที่มีแท่งเหล็กมีมวลมากกว่า ชนวัตถุให้กระเด็นไปได้ไกลกว่า
หลังจากที่จบตอนที่หนึ่งไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้นักเรียนไปดูตอนที่สองต่อนะครับว่าอัตราเร็วของวัตถุนะครับ มีผลต่อพลังงานจลน์หรือไม่อย่างไรครับไปดูกันครับ
ปล่อยรถทดลองให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นเอียง ให้ชนกับกล่องเป้าหมาย จับเวลาที่รถเคลื่อนที่จากปลายล่างของพื้นเอียงจนถึงกล่องเป้าหมาย ทำการทดลองซ้ำอีกครั้ง โดยปรับพื้นเอียงให้สูงขึ้นเป็น สี่สิบ เซนติเมตร รถทดลองที่ถูกปล่อยจากพื้นเอียงสูง สี่สิบ เซนติเมตร ใช้เวลาน้อยกว่าในการเคลื่อนที่เข้าชนกล่องเป้าหมาย ในระยะทางที่เท่ากัน ดังนั้น อัตราเร็วของรถทดลองที่ถูกปล่อยจากพื้นเอียงสูง สี่สิบ เซนติเมตร จึงมากกว่า รถทดลองที่มีอัตราเร็วมากกว่า ชนวัตถุให้กระเด็นไปได้ไกลกว่า
ก็จบลงไปนะครับสำหรับการทดลองทั้งหมดสองตอนนะฮะทีนี้เราก็มาดูความหมายของพลังงานจลน์กันนะครับว่าคืออะไรนะครับ พลังงานจลน์นะครับคือพลังงานที่มีอยู่ในวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ เป็นปริมาณสเกลาร์มีหน่วยเป็นจูล พลังงานจลน์จะมากหรือน้อยนะครับขึ้นอยู่กับ มวลของวัตถุแล้วก็อัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งจากการทดลองทั้งสองตอนที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้นะครับว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานจลน์นะครับทีนี้ก็มาถึงสูตรที่ใช้นะครับในการคำนวณเรื่องเกี่ยวกับพลังงานจลน์นะครับก็จะมีสูตรดังนี้นะครับ E ห้อย K เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง แต่ละตัวแปรนั้นจะมีความหมายยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ละตัวแปรนะครับก็จะมีความหมายดังนี้นะครับ E ห้อย K ก็คือพลังงานจลน์นะครับมีหน่วยเป็นจูล M คือมวลของวัตถุมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วน V นะครับ คืออัตราเร็วของวัตถุมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับ เรื่องเกี่ยวกับพลังงานจลน์นะฮะ ก็หวังว่านักเรียนจะได้ทบทวนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ทำงานที่ครูได้มอบหมายไว้นะครับ ขอบคุณครับ